ายเราจะเจอตู้อลังการอย่างนี้เลย ฮึบ มันมีนะครับ ขาแรงมาก เด้งเฮ้ย มาเลย โอ้โหเดียวเลยตึงๆโย นี่ไง เย้ เข้าเพิดเข้าเพิด เพิดอย่างเดียว นี่เข้าข้างหน้า1-2โอ้โห หมดแล้วเลนสุดท้าย ลูก 1-2ยังไง เย่ งบ200 บาทร้านเปิดใหม่สนามเด็กเล่นสาขา